เอายัง
เอา เอา
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี วันนี้จะไปดูที่5 ไร่ ครับ5 ไร่ครับ5 ไร่5 ไร่ ตรงนี้ครับตรงหัวมุมนี่เลย หัวมุมแล้วก็ เวนนู่นไปยันนู่นนะครับ นะ หัวมุมแล้วก็ไปยันนู่นนะใต้ต้น ไอ้ จามจุรี ไปยันต้นนู้นนะครับยันต้นนู้น กล้องหน่อย โอเค นี่หัวมุมนี้นะฮะ นี่นะป้ายนี่ ป้ายนี้ ไปยันนู่น ตรงหัวมุมเนี่ยตอนอันนี้เป็นร่องเป็นทิ้งที่ทิ้งน้ำ เป็นร่องทิ้งน้ำ ท่านซื้อที่ตรงนี้หัวมุมนี้ ท่านจะมีร่องน้ำ ถ่ายแล้วก็ มีน้ำบริสุทธิ์ผุดพองมาจาก ลำธารห้วยมาจากนู่นอบต.นู่นนะครับ จากมันเนี่ยวิ่งลงไปลงยัง ทางนู้น ทางกระจับนะครับ ลงทางนี้ไม่มีน้ำไหลตลอดเลยครับนะ ไหลตลอดแล้วก็ตัวนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นทางทุกนั้นอยู่ที่ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วมันคนละสี นะครับ อันนี้ฝั่งนี้สีม่วงนะ อันนี้ว่าทางนู้นยังเป็นเขต สีเขียวอยู่ นะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้7 ไร่7 ไร่ครับ7 ไร่ไม่ใช่5 ไร่7 ไร่ จากตรงนี้ไปยันนู้นนะครับทั้งหมดรวมหมด7 ไร่เขาขายยกแปลงนะ เขาขายยกแปลง ยกแปลงหมดเลย ก็ที่มันไม่ต้องถมแล้วมั้งผมว่าก็ไม่ต้องถมอ่ะ ไม่ต้องถมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แต่ถมหน่อยก็ดีนะถมก็ไม่กี่คันรถหรอก ก็ ถือว่าเป็นที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับแล้วราคาก็ถูกมากครับราคาถูกมากครับราคาถูก ไร่หนึ่งก็ เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าราคามันขึ้นมันลงนะครับราคามันขึ้นมันลง ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง ผมว่าตรงนี้สวยมากเหมาะมากที่สุดครับ ดูน้ำนะครับโอ้ นี่ต่อนี่ไปได้เลยนะของน้ำนี่นะตรงนี้ สบายครับ ก็ผมว่า เป็นที่พอสม สวยพอสมควรครับ ไงก็เดี๋ยวก็ คุยกันหลังไมค์อีกทีครับ สวัสดีครับผม